สวัสดีครับอยู่กับช่อง kueakun Channel เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ <laughs> วันนี้นะครับเราจะมา reaction กันอีกแล้วนะครับ โอ้ย เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูอย่าพิรุธกับพี่สไปบาบาบีมา <laughs> เฮ้ย มันเริ่มบ้าไปกันใหญ่แล้วทุกวันทำคลิปเริ่มบ้าไปกันใหญ่แล้ว วันนี้นะครับเราจะมา reaction นะฮะ ใน The Mask Singer อีกแล้ว ก็คือวงการกูเนี่ยไม่เคยหลุดพ้นจาก The Mask Singer เลยก็คือแฟนคลับก็คอมเมนต์พี่ค่าขออันหน้ากากนั้นหน้ากากนี้หน่อยนะฮะ เราก็ enjoy นะในการที่จะทำคลิป react อะถ้ามีคนดูมีคนขอเป็นอะไรที่แบบ oh my god คือแบบ คือก็คือเราไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากแบบคนดูแล้วก็คนคอมเมนต์คนกดไลค์แบบนี้คือแบบ I love อะคือแบบยิ่งมีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่คะทำหน้ากากนั่นนี่นั่นให้หน่อย มันดูสนุกดีนะ แต่ถามว่าทำทันไหมก็ไม่นะครับ ก็ผมจะทยอยทำคลิปไปนะฮะ จะทยอยปล่อยคลิป จะทยอยทำคลิป จะทยอยตัดต่อคลิปไปนะครับ ทุกคนโปรดเห็นใจผมและรอผมหน่อยนะฮะ อันนี้ผมก็ยืมคอมอาจารย์ของผมมานะฮะ กว่าจะกราบเท้าให้ยืมได้นะครับนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและคลิปยาวมากนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูไม่จบนะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วง reaction กันไปเลย มันสไปบบี้ ขอโทษครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แล้ววันนี้นะครับเราจะมา react ในหน้ากาก ลืมหน้ากากอะไรนะอ๋อหน้ากากตุ๊กตุ๊กนะฮะเพราะมีคนคอมเมนต์มาขอหน้ากากตุ๊กตุ๊กหน่อยค่ะแต่ไม่บอกเพลงนะครับผมก็เลยขออนุญาตเลือกเพลงที่ผมชอบเองเลยนะครับนั่นก็คือนอกจากชื่อฉัน ไม่เสียเงินเองมา ที่เธอยังไปเป็น react กันดีกว่านะฮะเราจะไปเริ่มนับ1 2 3แล้วเราไปเริ่มกันเลยปะ ก็คือเสียงขึ้นมาก็รู้เลยว่าคือใครอ่ะ เสียงคนนี้เขามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น มากๆจริงๆ คือผมเป็นแฟนคลับเขานะพี่ปางอ่ะคือเป็นแฟนคลับที่แบบ คลั่งไคล้เลยอ่ะให้ยืนที่สองของดวงใจเลยจริงๆที่หนึ่งคือใครรู้ไหมลิซ่าครับ
กลางใจ ให้วิว ไหว อยากรู้จัง ตอนนี้เธอ คิดถึงใคร ยังจำฉั
โอ้โหขนลุกมาก
น ได้บ้างไหม ที่เคย
ถ้าผมขนลุกจริงๆอ่ะมันจะขึ้นมาหลังคอแบบนี้แล้วซึ่งผมฟังพี่ปังแบบเอื้อนเมื่อไหร่อ่ะคือแบบ จะมีอารมณ์นั้นอ่ะเหมือนเจอผีอ่ะ คือแบบเอื้อนดีมาก
จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า
โอ้ยพี่ตั๊กสวย
เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยัง
ช่วงนี้ไม่ต้องแซวผมว่าอ้วนขึ้นนะครับรู้ตัว
เหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรัก
คือผมยอมรับเลยนะว่าคลิปเนี้ยผมดูไม่ต่ำกว่า
ยังเหลือไหมก็ไม่รู้
หลายๆรอบอะ
ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่
แต่คือแบบกลับมาฟังทีไรก็ขนลุกเหมือนเดิม
บ้างไหม ภาพของฉันที่เธอคุ้น ที่เคยหนุนเมื่อก่อน วันนี้ก็ไม่มีใครได้นอน
เอกลักษณ์มากเอกลักษณ์มากจริงๆไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ผมพูดไว้ตรงนี้เลยจริงๆ
ยังเก็บ ไว้ รอเธอเสมอ ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา
โอ้
ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตาที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม
โอ้ยมันสุดสุดสุดมาก
ที่เธอยังใส่ใจ
คือแบบ
และพอจำมัน
เป็นการฟังเพลงแบบ
ได้อยู่
เขาเรียกว่าเพลงอะไรอะ
เศษจากความรัก
นอกจากที่ฉันมีใช่สตริงปะแต่แบบโอ้
ยังเหลือไหมก็ไม่รู้
ลูกเอื้อนเป็นไทยอ่ะ
ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม
โอ้ โอ้ยมีฟอนต์ด้วยอ่ะ เอ้ยฟอนต์นี่ผมเพิ่งสังเกตจริงๆนะ
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรัก ยัง
เนี่ยเขาค่อยๆทำเสียงแบบเบาๆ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 แล้วแบบหนักไปเลยหนาไปเลยอ่ะ
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรัก ยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉัน อยู่ ไหม
จับใจ โอ้ย โอ้ย ลงไปนั่งเลยเหรอ ดีมาก ฟังกี่รอบก็ดีเหมือนเดิมคือแบบยังว้าวเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการ แล้วแบบ นอกจากชื่อฉันน่ะมันไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบใครอยู่ๆใครจะมาเอื้อนมันก็ได้ใช่ปะล่ะแต่พี่ปรางทิพย์อะคนแรกของประเทศไทยเลยปะที่เอาเพลงนอกจากชื่อฉันมัน มาเอื้อนเงี้ยคือแบบ มันฟังแล้วขนลุกทุกครั้งจริงๆทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับเวลาฟังเวอร์พี่ปางเอื้อนทีไรนี่คือแบบเป็นอะไรที่ขนลุกมากคือเขามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยคือแบบว่าไม่ได้นะจริงๆคือแบบ เพราะมากเพราะมากจริงๆเขาควรจะแจ้งเกิดให้ดังกว่านี้เขาควรจะแบบระเบิดเปรี้ยงกว่านี้พี่ปางอ่ะเขาควรจะแบบ ก็คือ ไม่พูดละ <laughs> ก็ยังไงวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับแล้ววันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับจะไปก็ไปแบบดื้อๆเนาะไปแล้วครับบ๊ายบาย